เคล็ดลับในการชงครับเราจะไม่เอาน้ำผึ้งเพียวๆใส่ไปในแก้วนะครับเพราะว่ามันจะละลายยากครับ แล้วก็ใส่น้ำร้อนสักนิดนึงครับผม ชาดอกอัญชันครับแค่นี้ก็ได้ครับประมาณสามสี่ห้านาทีถึงจะกลับได้ครับ นี่ง่ายครับมันจะเป็นสีสวยๆแบบแบบนี้ครับในระหว่างที่รอนะครับเดี๋ยว เราจะ ชงครับน้ำแข็งก่อนนะครับ เราจะใส่เครื่องดื่มอื่นๆต่อนะครับผม เดี๋ยวเราจะ ชงตัว ครับน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งน้ำผึ้งเราใส่แก้วประมาณนี้เรา ชอบหวานมากมากหวานหวานน้อยก็ใส่ตามใจชอบนะครับส่วนของเราจะใส่ที่ สองช้อนชานะครับ แค่นี้พอครับสองช้อน ชาแล้วก็เคล็ดลับเคล็ดลับในการชงครับเราจะไม่เอาน้ำผึ้งเพียวๆใส่ไปในแก้วนะครับเพราะว่ามันจะละลายยากครับ แล้วก็ใส่น้ำร้อนสักนิดนึงครับผม ครับแล้วก็ชง พักไว้สักครู่นะครับ อ่าเวลาล่วงเลยไปครับดอกอัญชันเริ่มจะออกสีนะครับ สักครู่นะครับ แล้วก็ชงต่อไปครับ แก้วใส่น้ำแข็งครับ นะครับใส่น้ำแข็งแค่นี้ใส่มาครับ เสร็จแล้วตัวข้าวมะนาว มะนาวเราใส่ไปหน่อยนึงครับ ตกแต่งแก้วครับ ตามด้วยน้ำแข็งครับ ครับ ตัวน้ำผึ้งได้ได้แล้วนะครับน้ำผึ้งหวานๆสีจะออกอยู่ประมาณนี้ครับ น้ำผึ้งหอมๆครับน้ำผึ้งหอมๆ แค่นี้ ใส่ลงไปน้ำผึ้งน้ำผึ้ง อ่า ตามด้วยน้ำแข็งอีกหน่อยนึงครับ ครับ ดอกอัญชันเมื่อกี้ครับชาดอกอัญชันครับแค่นี้ก็ได้ครับประมาณสามสี่ห้านาทีถึงจะกลับได้ครับ นี่ง่ายไหมครับมันจะเป็นสีสวยๆแบบแบบนี้ครับ ครับ ตัวชาครับ วิธีการชงง่ายๆครับเสร็จแล้วเราก็เปิดฝา นี่ครับ นะครับเตรียมตัวครับเตรียมตัว อ่า แล้วก็ปิดฝา ตกแต่งด้วยครับมะนาวนิดนึงครับ แล้วก็ดอกอัญชัน เป็นอันเสร็จครับ ดอกอัญชัน กับมะนาวครับ